สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์อภิบาล ปกปักรักษา มีความรุ่งเรือง ตลอด
ญาณาปเทนะวิธินาจิตวามุนิ
ณบัดณโอกาสนี้กระผมก็ได้เชิญประธานในพิธีกับนายสมชาย วรกิจเจริญผล นาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิชามิ
ตุ ติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยามปิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยามปิ
ริสิคารตเตจันตริเคเมตรุวนาหาเนกิหะ
นะโมตัสสะภะคะวะ ตัสสะภะคะวะวะนะกาตมุทลัง ภวตุเมชยมังคลานิสาริสุปทากินังกายกัมมังวาจา
ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทะกังวะรัง พุทธัสสะอิมานิ ภัตตานิ สังฆทานานิ
ปัตโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคล คันติอนิจจาวตสังขาราอุปาวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข นามรูปังอนิจจาวตสังขายังกายโยปัทวิงอธิเสสติโชโทอเปตวิญญาโนเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปปปติอิชิตังปฏิามณิโชติระโสยถาสัพเพติโยวิวาชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวะลังอายัญจะโคทาขินาทินนาสัพพันติสุปฏิทิตา สุปตัง สมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต
ก็ขอยินดีต้อนรับนะคะในส่วนของกิจกรรมวันเทศบาล ซึ่งทางเทศบาลของเราเทศบาลเมืองแก่งคอยจัดเป็นประจำทุกปี ภายใต้การนำของท่านนายกสมชายวรกิจเจริญผลนะคะสำหรับในปีนี้ จะเป็นการอ่านสารนะคะสารสมาคมนายกสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยงานจ้างดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ได้เป็นผู้กล่าวนะคะอ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
วันเทศบาล ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาล เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน และพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน เป็นระยะเวลากว่า เก้าสิบ ปี ที่เทศบาลถูกจัดตั้งขึ้น เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รูปแบบหนึ่งในประเทศไทย นับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กระทรวงมหาดไทยจึงกำหนดให้วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนของทุกปี เป็นวันแห่ง กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศ เพื่อทำหน้าที่จัดบริการสาธารณะ และดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ทางวัฒนธรรม โดยผลักดันวิถีท้องถิ่น วิถีไทย ก็สามารถตอบสนองการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนในเขตเมือง ให้เข้าถึงบริการรูปแบบหลายๆเรื่องนะครับ ให้ให้มันทันต่อการพัฒนาตามที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านก็ได้กล่าวไว้ว่าปัจจุบันนี้ ทั่วทั้งโลกเนี่ยมีการพัฒนาเร็วมากนะครับ หน่วยงานทุกกองนะครับ ที่มีการเขาเรียกของเราเนี่ยถือว่าเข้มแข็งนะครับ มีการประสานงานกัน แล้วก็แก้ปัญหาให้กับ พี่น้องในเขตเทศบาล
นายวิเชียร นางสาว หกสิบเจ็ด สำหรับในวันนี้ท่านนายกมีอะไรจะกล่าวอีกคอนเทนต์เหรอ
แล้วก็พนักงานเทศบาลรวมถึง ชุมชนก็ ถ้าไม่มี คณะผู้บริหารถ้าไม่มีพนักงานเทศบาลถ้าไม่มีประชาชนในพื้นที่ร่วมมือร่วมใจในการทำงานฉะนั้น กิจกรรมหรือโครงการต่างๆนะคะก็ก็จะดำเนินไปได้ไม่ด้วยดีนะคะฉะนั้น เท่าที่ปลัดมาได้ปีกว่าๆนะคะถือว่า เมืองแก่งคอยเราพัฒนาไปเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ในเรื่องที่เห็นเด่นชัดก็คือในเรื่องของความสะอาดนะคะแล้วก็แสงสว่างนะคะที่เราเห็นแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะคะ ทุกครัวเรือนนะคะแต่เราก็พยายามที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะสำหรับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเทศมนตรีเมืองแก่งคอยพร้อมคณะผู้บริหารนะคะซึ่งเป็นการนำคณะผู้บริหารนะคะและที่สำคัญก็ต้อง